สวัสดีนะคะพี่น้องนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องที่รับชมทางออนไลน์ค่ะวันนี้คาร่าแบบว่ามีเรื่องอยากจะมาประกาศชัยชนะนะคะคือถ้าพี่น้องติดตาม YouTube เนี่ยก็จะมีคำพยานของหนูเต็ม YouTube เลยนะคะบาปทุกบาปแบบเคยทำมาหมดแล้วนะคะแล้วก็สามารถชนะได้แล้วอ่ะโดย ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ไฟของพระองค์นะพี่น้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาปขี้นินทานะคะพูดถึงเรื่องชาวบ้านนะคะและทำให้ตัวเองวอดวายนะคะโดนยึดทุกสิ่งไปนะคะเพราะว่าเป็นคนขี้นินทากลับไปฟังไลฟ์ได้นะคะพี่น้องคำพยานคาร่าพูดหมดเลยนะคะเปลือยชีวิตแล้วตรงนั้นนะคะหรือว่าสื่อลามกนะคะที่แอบไปดูอะไรต่างๆนะคะเป็นคริสเตียนมาสิบปียี่สิบปีก็เลิกไม่ได้แต่พอมาเจอไฟพระวิญญาณเท่านั้นพี่น้องคะครั้งเดียวที่อาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยวางมือสลบไปที่พื้นเลยแล้วก็เลิกได้เลยอะสรรเสริญพระเจ้านะคะ และวันนี้นะคะพี่น้องคะ ล่าสุดถ้าพี่น้องดู New Hope นี่น้องจะเห็นคำพยานคาร่าด้วยนะคะว่าพบไฟเนี่ยก็พบคู่น้ำพระทัยด้วยนะคะคือพี่น้องไม่ต้องไปแบบจีบกันเองหรือนัดกันไปกินกาแฟนะคะพระวิญญาณจะบอกพี่น้องขอพี่น้องแบบเข้าไปหาพระองค์ล้นๆนะถ้าพี่น้องล้นๆนะพระองค์บอกเลยว่าเป็นผู้ใดเราก็ยื่น proposal ไปนะคะยื่น proposal ไปให้ตรงจุดนะคะก็คือท่าน pastor นะคะศิษยาภิบาลผู้เลี้ยงของเรานะคะแล้วก็จะ process เร็วมากฮะหนูจะแต่งงานแล้วเหรออะไรแบบนี้นะคะก็แบบแต่งงานโดยไม่ทันโอ้โหด่วนมากเลยนะคะก็สรรเสริญพระเจ้านะคะชีวิตก็ happy นะคะชีวิตคู่นะคะแล้ววันนี้พี่น้องจ๋า มันมีบาปหนึ่งอ่ะคือเป็นเป็นพฤติกรรมคิดว่าเป็นผีค่ะเป็นผีตัวหนึ่งที่ยังเอาชนะมันไม่ได้นะคะแล้วก็อาจารย์หน่อยก็บอกน้องคาร่าพี่ว่านะ ตัวเนี้ยนะคะเครื่องดื่มแบบเนี้ยสำหรับคาร่ามันเป็นผี หนูก็แบบหลบตาอาจารย์นะคะไม่กล้ามองหน้าอาจารย์แล้วแบบคือคือทุกครั้งที่แบบเจอเครื่องดื่มอันนี้ใช่ไหมจะมือสั่นแล้วก็มันจะควบคุมหนูอ่ะให้หนูไปกดให้หนูไปแบบไปชงอ่ะนะคะกลางคืนก็ยังต้องไปกินเครื่องดื่มนี้นะคะซึ่งพี่น้องรู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรนะคะวันหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยติดประมาณ เจ็ดแปด แก้วต่อวันนะคะเออเอาเอาอันนี้เรื่องจริงนะคะเพื่อนที่ทำงานเก่าเนี่ยจะจะรู้เลยนะคะและและที่สำคัญก็คือพอมาอยู่ในไฟก็ก็ก็เลิกได้นะคะช่วงหนึ่งแล้วก็ก็ก็กลับไปนะคะแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบมันชีวิตแบบหนูอยากจะหลุดพ้นจากการควบคุม ชีวิตจากเครื่องจองจำเครื่องดื่มชนิดนี้นะคะเอ่อจริงๆก็พูดได้อะเนาะคะนะคะ ขึ้นขึ้นต้นด้วยกอไก่นะคะ <laughs> นะคะอ่าลงท้ายสระแออะไรอย่างงี้นะคะนะคะอ่ากาแฟนะคะก็สามารถในที่สุดนะคะ อาจารย์ก็บอกหนูว่า อาจารย์ก็บอกหนูว่า คาร่าต้องต้องอดอาหารนะหนูได้อดอาหารบ้างไหมคืออยากจะบอกว่าตั้งแต่ชีวิตแต่งงานมามีแต่แบบคือการเฉลิมฉลองใช่ไหมคะก็แบบว่าคือไม่ค่อยได้ fasting คือแบบคืออยู่ในการแบบเฉลิมฉลองแล้วก็พระเจ้าลูกจะทำยังไงดีอยากจากอดอาหารอธิษฐานได้นะคะแล้วก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยพี่น้องขาพอคาร่าตั้งใจสองสองวันที่ผ่านมาจันทร์อังคารใช่ไหมคะอดอาหารได้พี่น้องหนูอดอาหารได้แล้วอ่ะสรรเสริญพระเจ้าอ่ะพี่น้องนะคะ ที่แบบว่าเห็นเห็นแบบคาร่ารูปร่างเปลี่ยนไปนี่คือคือเพราะว่าแบบว่าทานเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่อดอาหารเลยคืออยู่ในการชีวิตมีเนื้อหนังอย่างเงี้ยใช้ชีวิตเนื้อหนังนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยอาจารย์หน่อยท้าทายน้องอดอาหารนะแล้วก็พี่ว่าสำหรับคาร่ากาแฟเป็นผีนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็แบบเจออาจารย์หน่อยทีไรหนูก็หลบนะคะคือไม่กล้ามองหน้าอาจารย์นะคะเพราะว่าแบบยังไม่อดสักทีแล้วในที่สุดพี่น้องสี่วันที่ผ่านมานะคะคาร่าเนี่ยค่ะอดอาหารแล้วก็ ขออาจารย์ขับผีกาแฟให้เพราะว่าเรารู้พระคัมภีร์ข้อหนึ่งว่า บางผีเนี่ยมันไม่ออกถ้าท่านต้องอดอาหารนะคะและนี่เป็นครั้งที่หนูสู้สุดใจหนูไม่ยอมให้มันมาควบคุมชีวิตแบบว่าให้หนูไปชงแม้ดึกดื่นเที่ยงคืนหนูก็ต้องไปชงกินอาจารย์มีถามว่าเออที่รักขานี่มันดึกแล้วนะคะเราจะนอนกันแล้วนะคะคือยังไปชงนี่คือมันมันมันควบคุมบางส่วนของหนูใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายหนูมีชัยชนะแล้วนะคะสี่วันนี้หนูไม่ต้องกินมันแล้วอ่ะพี่น้อง คือขอบคุณพระเจ้าอ่ะที่แบบคือหนูไม่ตกเป็นทาสสิ่งใดแล้วก็ไม่ไม่ผูกพันกับสิ่งใดมากกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้อง คือหนูแบบ เจออาจารย์หน่อยแล้วหนูไม่ต้องหลบตาอาจารย์แล้วอ่ะเข้าใจไหมพี่น้องคือแบบหนูขอบคุณพระเจ้ามากแล้วก็ล่าสุดที่สัปดาห์ที่ผ่านมาหนูแบบ ไปทิ้งรูปเคารพนะคะที่พระวิญญาณเปิดเผยว่ามันมีสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้หนูกับสามีก็ลื้อเก็บนะคะได้ทั้งหมดสี่ถุงใหญ่อ่ะแล้วแบบคือทำทันทีคือวันวันพุธมาแคร์ใช่ไหมอาจารย์บอกว่าอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่โอ้โหพอถึงบ้านปุ๊บเก็บเลยนะคะสี่ถุงนะคะทิ้งนะคะแล้วก็ล่าสุดอาจารย์หน่อยบอกว่ามีอันนี้ด้วยนะโอ้หนูนี่แบบรีบขับรถไปแล้วก็ มีการขัดขวางนะคะรอบที่หนึ่งไม่ได้รอบที่สองไม่ได้สุดท้ายคือหนูไม่ยอมยังไงหนูก็ต้องแบบทิ้งมันไปนะคะสุดท้ายพี่น้องได้ทำลายแล้วนะคะแล้วก็ฟ้าสวรรค์เริ่มเปิดนะคะกิจการแบบที่สามีของหนูทำนะคะเรื่องแบบ real estate เนี่ยก็คือพระเจ้าก็เปิดเปิดฟ้าสวรรค์ให้หนูก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเอเมนมีชัยชนะแล้วเย้ พระเยซูชนะค่ะเอเมนค่ะ